เสือเนาะ ดูทุกวัน
แบกทุกวันแบกเช้าแบกเย็น
มีอะไรกันแต่เช้าสว
เออ
เออ
ผ่านตาเราไปได้ยังไงลูก
เนี่ยทุกคน
มึงดูนี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่
ใหญ่วะย่า
ไม่ใหญ่แต่ว่ามันนี่ตัวนี้ก็อันนี้อยู่นี่มันกองก็พูนอยู่
ฮะ เอ อมันเบื่อมันหลายเนาะทางตืนน่ะ
เบอร์มันหลาย
โอ้ มินมาดูแตงลูกใหญ่นี่
แล้วแล้วมิน
ว้าลุงเสือจะเก็บไปไหนเนี่ย
จะเก็บหมดแล้วเนี่ยถ้าใครช้าเนี่ย
โอ้
มิน
จะไปขายที่ตลาดบ้านม่วง
มาดูลุงเสือจะเก็บแตงมินหมดแล้วนะ
ลูกนี้ใหญ่จัง
เสือจะเอาแตงไปหมดแล้ว
ลูกเสือจะเอาแตงหมดแล้วแตงมินนะ
มาแล้ว
ไปหมด
ไม่ทันแล้วมินไม่ทันแล้ว
โอ้โห ทำไมลุงเสือใจดำจังเลยมาเก็บ
โอ้ฮาว
อ้าวรองเท้าหนูล่ะ
อ้าวโอ้
รองเท้าหนูอ่ะ เบ๊ะรองเท้าหนูอ่ะ
ฮะ
ถุงอยู่นี่ถุงอยู่นี่ เอารองเท้าหนูล่ะอยู่ไหน
อืมวันนี้
มาเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้สองลูกสองร้อยลูกอยู่
ป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้าน
ฮะ
ยังเก็บไม่หมดเก็บไว้ให้มินเนาะมาเก็บเองสองร้อยลูก
เอากาวเอากาวมาใส่
เนี่ยยังอีกเยอะเลยเนาะ
เผลอวันเดียวเองมั้งเนี่ย
ไม่ใช่มันเผลอหลายวันแล้วเรามองไม่เห็น
เออ ไม่เราต้อง
เออเสียดายจังเลยอ่ะ
แตงนี้เราต้องเก็บบ่อยๆนะ
มันต้องเก็บทั้งเช้าต้องเก็บทั้งเย็นนะเนี่ย
มันต้องเก็บวันต่อวัน
จริงๆเรา เช้าก็ดูเย็นก็ดูบางทีระหว่างวันมันโตแล้ว
ใช่อ๋อ
อ๋อนี่ไงนี่ไง ได้ยังแม่พีลูกเนี่ย
ไหน
นี่นี่
มาแล้วมาแล้ว
ยังยังยัง ยังยังอ๋อดูลุงเสือสิ
เสียงเพลงก็มาบัด
ลุงเสือว้ายลุงเสือบอกว่ารอดสายตามินน้อยไปได้ไง
นี่ดูดิดูลูกนี้ใหญ่มากเลย
ฮะ โอ้มินดู
เราไม่เห็น
อ่ะขอหน่อยขอหน่อยอ่ะหันหน้ามาสิหันหน้ามาสิ
<laughs> เราไม่เห็นนะลูกอย่างใหญ่เลย
โอ้อย่างใหญ่อย่างใหญ่ ปาดมันไม่ได้แอบซ่อนอยู่บ้านน่ะ แถวกลางๆน่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะลูก
เราต้องพูดให้ดังกว่าเพลงนะทุกคน
มิ้นมาดูตรงอ้อมมาทางนี้ลูกอ้อมมาทางนี้มาทางนี้ลูกิ
เป ด โอ้ยอันนั้นยัง
มันเล็กอยู่
เก็บไม่ได้ค่ะอันนั้นมันยังเล็ก
มาดูตรงนี้ดีกว่ามาดูตรงนี้ดีกว่า
นู่นโอ้ยลุงเสือเจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เก็บได้ยังอ่ะ
ว้าวพอเก็บไหมพอเก็บไหม
ดูดิพอได้ยังอันนี้น่ะ
ดูสิลูก ไหน
ได้ไหม
ได้ได้ได้พอดีเก็บเลย
ได้เลยเหรอ
พอดี
อันนี้ได้ไหม
ใช่ไหมลูกพอดีใช่ไหม
อันนี้
อันนั้น พอดีเลย
อันนี้เก็บได้
พอดีเก็บ
เขาไม่ได้ลูกเรา
ยัง
เลย
ก็เก็บใบทิ้ง
ว้าวเก็บสิลูก
อ่ะเก็บสิคะ
ว้าวโอ้ยระวังระวัง
โอ้ดูดูเด้อดูเด้อเด้อระวัง
<laughs> ไม้
ไม้
สองมือเลยอึดโอ้
เออ
ย
อ่ะโชว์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 
โชว์หน่อย
เอ๊
โอ้โชว์โอ้
โอ้
หาวไป
เออ
หาวด้วยเหรอ
ไม้เข้าหัว
หาวเหรอ
มันทำไมมีแดงๆวะ
อะไรนะคะ
ฮะ
น้ำเข้าหัว
หนามเข้าหัว
อ๋อย่ารดน้ำก่อน
นะย่ารดน้ำแล้ว
โอ้
ย่าบอกแล้วบอกให้เก็บก่อนค่อยลด
ย่าเขารดน้ำก่อนน้ำก็เลย
อ๋
ใส่
เข้าหัว
อย่าเขาใส่
ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
เลย
ปุ๋ย
อ๋อย่าใส่ปุ๋ยก็เลยลด
เอามาแล้วย่าก็เลยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วก็เลยรดน้ำ
ป้านี่เนาะ
เราก็เลยเปียกไปด้วย
ขนาดเก็บเมื่อวานนี้นะ ก็ยังได้เยอะเลยนั่นน่ะ มิน่าเนาะเขาปลูกขายกันนะเขาถึงเก็บแบบโอ้ไม่หวัดไม่ไหว
เด็ดใบ
อืม
ฮะ โอเก็บเสร็จไปนอนต่อ
โอ้
โอ้
ไหนไหนโชว์โชว์แตงใหญ่ให้แม่ดูหน่อย
อะไรจะ
เก็บ
อะไรจะ
ให้แม่ชี้
เสร็จจะไปนอน
ชอบนอนขนาด
ดูหน่อย
ต่อไม่ได้แล้วลูกเราจะ
นั้นลูก
เก็บเสร็จในในลูกใหญ่นะลูก
เตรียมตัวกลับกันแล้ว
แล้วหนูไม่ไปสี่กอ
ใหญ่นะลูกใหญ่นะ
หนูไม่ไปเหรอ
เหรอลูก
หนูจะกลับบ้านด้วยอ่ะเอามาโชว์โชว์
หนูจะอยู่กับลุงเสือ
เออยิ้มด้วยยิ้มด้วยอ่ะยิ้มด้วย
จะอยู่กับลุงเสือเหรอ
เออแม่กาวดิ ฮะ
หนูจะกลับสี่กอใช่ไหม
จับกับไม่จอย
อ๋อโอเค
กลับกับแม่จอย
โอเคนั้นเราก็
ไม่อยู่กับแม่
กลับก็ต้องไปอาบ
เราก็ไป
เหรอไม่อยู่กับแม่เปรี้ยวเห
น้ำ
อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้ย
รอเอาหาวเอาหาว
เก็บเสร็จไปนอนต่อวะฉัน
เราจะกลับสี่กอแล้ว
โอ้
เดี๋ยวลุงก็จะกลับ
วันนี้เก็บได้หรือยังเนี่ย
ใครมั่งเนาะจะกลับด้วยวันนี้เนาะ
เนี่ยทำเนี้ยเก็บได้เหรอ
มีใครบ้างเนาะจะกลับสี่กอ
ใครด้วยอ่ะอ่ะมินจะให้ใครกลับด้วยวันนี้นะลูกฮะ ให้ใครกลับด้วยเนาะวันนี้เนาะอ่ะนับหนึ่ง
มีใครบ้างเนาะ
สอง
ไม่จอย
สาม สี่ ห้า
เอาลูกเสือ
หก หกใครอีก ฮะที่นั่งลุงมีเก้าที่นั่งหกแล้วใครมั่ง
ใครบ้างจะไปส่งมิน
ฮะ
ใครจะไปส่งมิน มินจะให้ใครไปส่งด้วย
หนาว <laughs> มันเย็นว่ะ โอ้ดูป้าที่บ้านคนแล้วคนแล้วคนแล้ว
เอออ่ะพอกินแล้ววันนี้
โอ้ยเนี่ย
ได้ยี่สิบบาทแล้ว
เลยแล้วย่ายี่สิบนั่นน่ะใช่
เหรอได้ยี่สิบบาทแล้ววันนี้
เลยแล้วอืม ได้เยอะเลย
เอาไปขายให้ลุงพลดีกว่า
โอ้ใครจะไปขายให้ลุงพลเนา
อืม
เอาแตงกวาไปขายให้ลุง
ะ ใครจะไป
มิน
พล
ขายให้ลุงพลเนาะ
มินน้อยจะไปขายให้ลุงบ่ลูก เอาไม่ขายเอาไม่ขาย
<laughs> ให้ลุงกินเฉยๆเหรอ
ให้ลุงกินเฉยๆ
ฮะ
มินน้อยหัวอย่าง
เออ
ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็กินได้เลยใช่ไหมป้าไทยบ้านกินได้เลยใช่ไหม
วันนี้ป้าที่บ้านจะไปบ้านนี้มินน้อยด้วย
ป้าไทยบ้าน ใส่ปุ๋ยแล้วกินได้เลยใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมผัก
ปุ๋ยนี่มันไม่เป็นไร
มันไม่
ไม่เป็นไรเนาะเพราะมันเหม็นๆเนาะแม่พีเนาะ
เป็นปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักเหรอ
เออ
ปุ๋ยหมักก็ไปแช่น้ำเกลือนั่นแหละ ผสมเกลือละลาย
อืม
อ๋อ
ก็แช่ไว้
เพราะเมื่อเช้าแม่พีบอกว่าเหม็นอะไรเขาว่าเหม็นปุ๋ยเขาว่า
มันเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ
มันเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ
ให้ไปปลุกพี่พลอยแล้วพี่พลอยเราจะกลับกันแล้ว
อืม เดี๋ยวให้
เร็ว
ไปไปปลุกพี่พลอยเร็ว
พี่พลอยอยู่กับลุงเสือที่นี่ซะก่อน
เหลือตรงนู้นน่ะ
หรือว่าให้พี่พลอยอยู่ที่จำปาดงบ่เนาะเรากลับเนาะ มินเรากลับคนเดียวใช่ไหม
อันนี้ก็ได้แล้วนี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออให้พี่พลอยอยู่ตรงนี้เลยเนาะ ให้พี่พลอยอยู่กับย่าไปเลยเนาะ
พี่พลอยจะมาโรงเรียนที่วานนท์ไหมพี่พลอย
มาอาบน้ำแม่พลอยเร็ว
จะเป็นจะเป็นเด็กวานอนอยู่บ่
สรุปชัวร์แล้วใช่ไหมจะเป็นเด็กวานอนเนี่ย
ไม่ชัวร์
ลุงพูดหยอก
หยอกเฉย
ลุงรู้แล้วว่ามันไม่มาลุงก็เลยพูดหยอก <laughs> เขาไปสมัครเรียนแล้วที่เตางอยแล้ว
ๆเอาถ่ายหน้าปกเลยเขาสมัครเรียนที่วอันส
เตางอย
ตางอยแล้วเขาเป็นเด็กตางอย
จ้ะ วันที่ยี่สิบเก้าก็จะไปสอบเข้าห้องแล้ว
นี่นะคะ ใครไม่รู้ปลูกแตงนางสาวลูกดก
อ่า เป็นมากเนาะ ลูกดกมาก
แล้วมันหลงมันเหลือมาอีกนะลูกหนึ่ง
โอ้เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
โอ้โห
ลูกดก
เอาเจออีกแล้วลูกใหญ่เลยเลยเสือ
ทำไปทำมาก็อยู่ที่เก่า
นี
โอ้
่
ย
บอกแล้วมันชอบหลงอยู่
โอ้ยมันแอบซ่อนอยู่ป่ะเพื่อนนั่นเนี่ย นี่
เหมือนเสือพูดนั่นแหละเป็นร้อยร้อยลูก
เงียบเงียบ
เอออีหลีแล้วยาเอ้ยเป็นร้อยร้อยลูกอีหลีได้
เป็นร้อยร้อยลูกเลย
พี่หันหน้ามาอย่างนี้หน่อย อ๋อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหใบไม่รู้เสื้อเขียวใบเขียว เป็นผีตองเลยเป็นแตงเขียว
เฮ้ย นางตานี <laughs> โอ้ถ้าเจอกลางคืนเนี่ยนางตานีเลยทีเดียว โอ้โ
ไปเราก็ลงไป
เฮ้ย
ห
ข้างล่างกัน
มากี่วันทำไมรอบนี้เหมือนจะกลับไวหรือเปล่าเนี่ย
อ้า
อ้าวก็เหมือนเดิม
ว
เหมือนเดิมเห
ไม่ได้ว่าไว
โอ
รอ
เออ้
เหมือนเดิมคือเก่า
อ๋อ มาวันศุกร์กับวันจันทร์ป่ะ
ใช่
มันเร็วเนาะ
โอ
เร็ว้มาก
เยอะขอถ่ายปกก่อน
โอ้
ขอถ่ายปกแตงกวา
ทำทำทำท่าที่มันอะไรเสือ
โอ้ มามามา
อย่างนั้นแหละนั่นแหละ
เอา
ทำแบบอาปากกว้างตาโตๆ อ่ะ อ่ะ เอานะคะมีการเบื้องหลังการถ่ายทำ
เออเบื้องหลังกันไถทำโอ้
เอาหนึ่งสองสาม โอ้
เอาละมือเอาละมือ
โอ้โห
ตูดอึ่ง
<laughs> โอ้ย
สุดอึ้งเลย
แตงกวาย่าชิ
สูดอึ้งตูดอึ้ง
ถึงกับตูดอึ่ง
นี่ก็ยังไม่หมดนะคะตี
ยังยัง
มองไปยังอยู่ลูก
ยังยังเก็บ
มองเห็นลูก เอฟ ซี เต็มเลยดูดูโอ้โห
ยังเก็บได้หลายรุ่นเลยนะเนี่ย อืม เก็บได้หลายอันเลย
เก็บได้ทุกวันเก็บได้ทุกวันเลยนะลูกดกจริงๆนะครับผม
ใช่ เพราะว่าถ้าถ้าอย่างเราให้มันผ่านไปคือผ่านเว้นเว้นวันหนึ่ง
อืม
พี่เสือ
ครับ
อืม เว้นวันหนึ่งเราก็เก็บ
ก็มันมีทุกข้อเนาะ
อืมมันมีทุกข้อ
จ้ะ
วันนี้เก็บข้อนี้วันหลังเก็บอีกข้อนึงอีกข้อนึงแบบเนี้ย
อ่าใช่ใช่อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เสือเห็นซองนะ
วันเว้นวันพอดี
เห็นซองยี่ห้อ
พอดี
อันนี้ฮะ
เมล็ด
อ้าวพี่เสือยังติดใจว่าเราเก็บหมดกันหรือยัง
พันธุ์แตงกวา
นี่นะ
ไม่จะให้ เอฟ ซี ดูซองเผื่อเขาอยากสนใจอยากจะไปซื้อ
ถ้าถ้าเราทำค้าง
อ่าฮะอ๋อซอง
นี่ซองอยู่นี่ซองอยู่นี่
มันก็จะเห็นลูกเรายมลงใน
โอ้
พันธุ์แตงกวาชื่อ พันธุ์ไมโคร ซี เอฟ วัน
อ๋อ
นี่คุณผู้ชมนี่นะ
ดูนี่คนนี่
ไปหาซื้อตามร้านขายไอ้
มันดกมากเลยนะเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้เนอะนะฮะ
มีทุกข้อนะ
ระบุไปเลยนะครับผมชื่อพันธุ์ไมโคร ซี เอฟ วัน นะฮะแคปไว้จดไว้หรือใครสะดวกนะถ่ายจากอีกเครื่องหนึ่งไว้ก็ดีนะ เพราะว่า
โอเค ฮะสำหรับคลิปนี้
ถือว่าปลูกแค่
เราก็อยู่กับสวนแตงนะคะอย่าอาชีพแต่เช้านะคะ
หนึ่งเดือนนะฮะตั้งแต่ปลูกไปนะครับผมแล้ว
นี่นะคะดู
ลูกดก